สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เสียงแหลมมากเราหนึ่งแบบกระเท
เสียงแหลมปีดปาด
ย นึกว่านกหวีดนะคะ
ผิดจากคุณนึกว่านี่งานอะไรนะงานชิงเป็ดจะอีดอกเสียงวีดมาแต่ไกลเวอร์
เอาละค่ะทุกคนค่ะและยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
โยกตุ๊ดติดเกมและ channel
และ Gaming นี่ค่ะทุกคนค่ะ
ลอด
และวันนี้พวกเราก็อยู่กับเกม Home Sweet Home Survive นะคะ
Home sweet home สุดได้ได้เออหลอดมันเก๋มากแม่
เดี๋ยวนะลิ้นเป็นอะไรแม่ลิ้นเป็นอะไรก่อนงงมาก
ลิ้นเปลี้ยเขาเรียกอาการลิ้นเปลี้ยอีดอกเขาเรียกอาการลิ้นเปลี้ย
เอาละค่ะทุกคนค่ะก็จากคลิปที่ผ่านมานะคะคลิปนี้พวกเรามาเพื่อแก้ตัวนะคะบอกเลยว่าวันนี้ผีต้องตายค่ะทุกคนค่ะ
นางผีจะต้องสยบแทบกีพวกเราเพราะกีพวกเรายิงลำแสงเลเซอร์ได้ในหนึ่งตัวดี
จริงแม่ บอกเลยอุ๊ยแม่ปีกผีเสื้ออุ๊ย
แม่ แม่พี่พี่โอ้ยแม่พี่เสื้อสวยมากเลยอ่ะ
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยแหมก็ไม่ได้สดเท่าไหร่หรอกนะแหมม่านกดกันค่ะกดค่ะเร็วๆค่ะ
แม่ แม่ แม่หนูอย่าเพิ่งแม่หนูหาแม่หนูหาอุปกรณ์แม่หนูอยากได้เสื้อแม่หนูอยากได้ปีกผีเสื้อโอ้ย
กดค่ะ ปีกผีเสื้อแบบแหมรับบทเป็นทัมเบลีน่าเหรอคะหรือใครงงมาก
แม่ไม่ใช่ทัมเบรีน่านางรับบทเป็นไอ้นี่แม่อะไรนะไอ้ตัวบินได้ทิงกาเบล
ไม่เหมือนแม่นะมันปีกคนละสีกันเลยแม
มัน่ปีกสีเขียวเหมือนกันแม่ทิงกาเบลมันปีกเขียวไงแม่หรือว่าจะเป็นแมงทับดีแหละอีดอกปีกเขียวสักขนาดเนี้ย
<laughs> แมลงปอค่ะคุณขา
เออแมงทับมันดูเก๋เกินไปเนาะ
อ่าเริ่มเลย อ่ะแล้วเราก็อยู่กับด่านสแวมนะคะซึ่งแบบว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ
แม่แม่หนูอยู่นี่แม่
ว้ายมาแล้วแม่กำลังไปแม่ฉันมาแล้ว
เออมาเลย เห็นแล้วเห็นแล้ววิ่งเอาหัวพุ่งมาแต่ไกลเลยนะอีดอกเวลาวิ่งวิ่งธรรมดาค่ะไม่ต้องเอาหัวไถหน้ามาค่ะ
เรื่องมาแล้ว <laughs> ก็ต้องวิ่งให้ไว่ค่ะทุกคนค่ะอยู่ไหนแล้ววะ
สารแน แม่มาทางนี้อีดอกไปไหนกลับมาดิ
นี่หรอนี่หรอ อ้าวไม่ใช่เหรอสวัสดีค่ะ
ว้าว
อ้าว ไปไปไป
ถอยไปอีกะลีถอยไปกะลีถอยไป
กูมี เฮ้ย
ถอยไปกะลีต้องถอย
มันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว
แม่ แม่แม่
มันตามมาแล้ว
แม่อีแม่อีแมวแม่ไปเร็วแม่วิ่งติดแม่แม่แม่
กูแม่มันชื่อ
อ้าแม่มันตี
มึงพร้อมมามึงพร้อมไหมมึงพร้อมไหมมึงไม่มีโล่มึงมีโล่มาแน่
แม่
มาเลยไป
แม่ แม่แม่แม่มันจะ
หนึ่ง นี่นี่แหละ
แม่
สาดน้ำสาดน้ำแม่
เอออีดอก เออแม่หัวแตกแม่มัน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 หัวแตกแม่อ้าวอ้าวอีดอกมันตัดกูอยู่อีดอกช่วยด้วย
แม่ ฉันไม่มีอะไรแล้ว ฉันไม่มีอะไรแล้ว แม่ ฉันไม่มีอะไรแล้ว
เอออีดอกทอง
แม่ฉันฉันฉันหาของก่อนฉันหาของก่อนแม่
เออไอ้มึงมึงมึงกูตายแล้วมึงกูไม่สู้แล้วกูไม่สู้แล้วขอร้องกูไม่สู้กับมึงแล้วปกป้องกูด้วย
แล้วของมึงค่ะ แป๊บนึงนะคะทุกคนค่ะระหว่างที่อยู่กับสไตล์นะคะเราก็หาของก่อนนะคะทุกคนค่ะ
เจ็บคอเลยอ่ะ
เริ่มเลย แหมที่ขนาดนานไม่เจ็บคอก็แปลกแล้วล่ะค่ะอีดอก
มึง อีดอกมันเอาคัตเตอร์กรีดนะกูใหญ่เลยดอกเนี่ยสินะที่สมัยก่อนเขาบอกว่าเวลาตบต้องคัตเตอร์กรีดหน้า
แม่แม่มานี่แม่มานี่ มานี่มานี่เออใช่เขาเกลียดมึงอะแม่
แม่แป๊บนึงมา สารแน่อีดอกกูสวยไงแม่กูอยู่นี่
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไหนไหนอยู่ไหนแม่โอ๊ยติดหน้า
อยู่นี่อยู่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหนอะอ๋อนั่นเหรอสวัสดีค่ะ
เออ
เริ่มเลยแม่ไปเลยแม่
แม่แป๊บหนึ่ง แม่แป๊บหนึ่ง
แม่หาเข็มฉีดยาเร็วแม่เร็ว
แม่หาเข็มฉีดยาให้หนูหน่อย
ฉันหาอยู่ฉันหาฉันหาอยู่อันนี้ไม่มีไม่มีฉันเปิดอันนี้ก่อนนะกันนะแม่นะ
ได้เลยได้เลยแม่หาเข็มฉีดยาให้หนูหน่อยเร็ว
อ้าวได้เลยแม่
เลิศ
ฉันกำลังเปิดน่าจะหาธูปก่อนละกันนะคะทุกคนค่ะ
ได้ได้หล่อนมันเลิศ
อุ้ยแม่แรงมากฉันจะบอกว่าตอนนี้คือเรายังทำพิธีไม่ได้เลยนะแม่นิดเดียวก็ยังไม่ได้เลยนะเนี่ย
จริง
แรงนะคะเนี่ย
โอ้ยเอาไงดีอะแม่
เดี๋ยวนะแม่ใจะเย็นๆรอก่อนสิแม่รีบไปไหนละแม่โอ๊ยอีนี่นี่เหรอมึง
กลัว ใจฉันสั่นไปหมดเลยตอนนี้
ใจสั่นอะไรอีกโรคหัวใจเหรอคะกระเทย
ใจ เปล่าจ้าใจสั่นเพราะว่าแดกคาเฟอีนอ้าแม่อีดอกทองอีดอกทองอีดอกทองช่วยด้วยช่วยด้วย
แล้ว ทางนี้ทางนี้ไปทางนี้
ช่วยด้วยช่วยด้วยกูปิดประตูหมดแม่ช่วยด้วยแม่ช่วยดูด้วยแม่ช่วยดูด้วยแม่ช่วยดูด้วย
เว้ย มาแล้วมึงมาอีผีอีเบล มานี้ค่ะ มานี้เหยบนี่เหยบกลับมาเหยบกลับมาเหยบกลับมาเดี๋ยวช่วยเอง
แม่กูอยู่ในตู้แม่กูอยู่ในตู้
มึงมาค่ะทำเพื่อนกูเหรอไอ้หัวดา
เออแม่ดีแม่ฆ่ามันแม่ฆ่ามัน
อยู่นี่อยู่นี่พี่
แม่ฆ่ามันแม่แม่แม่ฉันอยู่นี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 ่
อยู่นี่ อยู่ไหนมึงอยู่ตรงตรงไหนของมึงคะ ตรงไหนของมึง
ฉันอยู่ตรงไอเนี้ยตรงสายสิญจน์บ้านสายสิญจน์ที่เราถูกกัน
เออเพื่อนเล่นดีมากเลยอ่ะ นี่แน่ตามไปเลยค่ะ
แม่ฉันอยู่บ้านสายสิญจน์
แป๊บนึงนะแม่นะวิวิ แอบอยู่แอบอยู่นางไม่เห็นชานางไม่เห็นชา
แม่ฉันอยู่ตรงนี้ฉันอยู่ตรงนี้ฉันอยู่ตรงนี้
นางไปแล้วแกนางลงไปแล้วอีเบลไปแล้วแม่
โอ้ไปตรงไหนอย่าลงมาอย่าลงมาอย่าลงมา
อีเบลไปแล้ว ว้าย นั่งไงนั่งไงมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
อุ้ย
วิวิวิ
แม่เลือดอ่ะ
แม่แม่แล้ว
แม่
นี่แม่มึงว่าเหรอพวกสวยเหรอคะอีเบล
แม่
อ้าว อย่าเบลอย่าเบลอย่าฉันพูดเล่นเธอสวยมากเธอสวยมาก
เบล โอ้แม่
เธอหมดแล้วแม่ช่วยด้วยแม่ช่วยด้วย
แม่หนีไป แม่ให้กูช่วยยังไงอีดาวแม่อีดาวแป๊บนึงกูใกล้จะเสร็จแล้วแป๊บนึงกูเบื่อได้ยามึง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 มาเอายามึงมาเอายาเร็ว
แม่ช่วยด้วยแม่ แม่ช่วยด้วยแม่ช่วยด้วยแม่ช่วยด้วย เอากูแล้ว เราไปทีเรามันไปที มันไป
ไม่ใช่ยาสิอะไรนะมันชื่ออะไรนะยาเพิ่ม
ยาอะไรเนจิดริง
ยาเพิ่มกำลัง energy drink เอาไปวิ่งอีดอกเอาไปวิ่ง
เออเนจิดริง เอามาแล้วเอามาแล้วแม่
วิ่งต่อไปหญิงวิ่งต่อไปหญิง
โอเค วิมาแล้วนั่งมาแล้วนั่งมาแล้ว
โอ้ยไม่มีโอ้ยอีดอกไม่มีเข็มฉีดยาเลยค่ะงงไปหมด
อยู่นี่ค่ะอีเบล วิวิ แกเพื่อนลุมเพื่อนลุมแกงอีผีบ้าแม่
จริงเหรอเลิศ
โอ้ผีมาโดนแกงค่ะ
เพื่อนเลิศเลิศเพื่อนเลิศ
วิวิวิ
แม่แป๊บนึงนะแม่แป๊บนึง
อ้าวก็อยู่นี่ก็อยู่นี่ค่ะ
แม่ใจเย็นแม่ใจเย็นขอหายาก่อนแป๊บนึงอีดอกสภาพกูช่วยไปไม่ได้จูกูช่วยใครไม่ได้ทั้งนั้น
แม่ช่วยด้วย ช่วยด้วย แม่ ช่วยด้วย
กูช่วยใครไม่ได้อีดอก
ช่วยด้วย เฮ้ยแกอีเบลปล่อยฉันแล้วแกอีเบลปล่อยฉันแล้ว
จริงปะ เบลใจดีนะเบลเป็นคนดีแหละเออ
อีเบลปล่อยกูแล้ว อีเบลปล่อยกูแล้ว
มึงอโหสิกรรมนะมึงคนไทยเขาต้องอโหสิกรรมมึงอีดอก
เออเอาสิกรรม
อโหสิหนึ่ง
แกเมื่อ ฉันวิ่งมาสิอีเบลมันเทฉันเลยอะแม่แรงมาก
เอออโหสิอโหสิอโหสิ
ฉ่ำมาก ทุกคนค่ะอีฉันก็ได้ทำการวิ่งทฆาตกรเทไปแล้วนะคะทุกคนค่ะความสวยมีไหมคะ
เลิศ
บอกเลยว่าระดับจักรวาลค่ะ
หล่อน หล่อนวิ่งเก่งมากเลยอ่ะฉันวิ่งประมาณไม่ถึงรอบฉันคือแบบอีดอกเลือดเต็มตัวแล้วอ่ะ
เว้ยนี่เว้ยนางมามาแล้วนางมาแล้วนางมาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
นะเร็วแม่สู้
แกนางไม่เอาฉันแล้วว่าแกนางไปแล้วอะนางไปเอาเพื่อนแทนแล้วอะ
จริงปะ จริงปะอันนี้จริงปะ
จริงจริงคือนางไม่สนใจฉันแล้วอะแก คือจะเอาเพื่อนแกเนี่ยไม่เอาแล้วล่ะ
เออ
อ่ะรถสิคะ
ว้ายว้ายอุ้ยอีดอกอีดอกแป๊บนึง
ทำ <laughs> แม่
มึงจะมึงหากูทำไมสภาพ
แม่
มึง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 แป๊บนึงแป๊บนึงสภาพกูคือ
อะไร อ๋อเห็นกูเห็นแล้ว
อีดอก
เห็นมาแล้วแม่
อีดอกอีดอกอีดอกแป๊บนึงแป๊บนึง
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่อีเบลอยู่นี่แก
โอ้โอ้กำลังกำลังหาไอ้นี้อยู่กำลังหาอะไรนะตุ๊กตาเสียบกระบาลเอาไปเผาอยู่แม่
period period
แม่หยุด period ก่อน
วิเบลไม่เอาฉันเลยอ่ะแก <laughs> อีเบลอยู่นี่อีเบลอยู่นี่แก
แม่แป๊บนึงกูลงโอ่งแม่กูลงโอ่ง
แป๊บนึงนะโอ๊ย
แม่ แม่อยู่ ว้ายอ้าวโอ้ยอุ้ยอีเหี้ยอีเหี้ยอีเหี้ยอุ้ยแทงกูใหญ่เลยอุ้ยอีดอก
<laughs> มึงทำอะไรของมึงเดียว
แมวเป็นอะไรอีดอกกูเอาหัวสีให้มึงแล้วมึงอีดอกทองกูวิ่งมาหามึงแล้วมันโผล่มามึงเก็บวิญญาณกูเซเก็บวิญญาณกู
มึงทำอะไรอ่ะ มึงมึงเด๋อเองค่ะ
เก็บวิญญาณกู
มึงเด๋อเองค่ะมึงเด๋อเองค่ะก็ไม่รู้เรื่องค่ะอ้าว
แม่เออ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 เยี่ยมเออ
อ้าวโอ้ ย กูหมุนแล้ว
แม่เอาดิแม่เลิศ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 แม่
อย่าเบลเบลอย่าเบล เบลอย่า เบลอย่าเบลอย่าเบล
อีดอกกูเสียวอี อุ้ยแม่ต้องเสียวกีมากเลย
เบลอย่าเบล
ว้ายว้าย
เออเออกูอยู่นี่อุ้ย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 
เออเออโอ้ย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 อุ้ยอีดอกเป็นไรอะอีดอกโรคจิตแต่อีดอก
เบล เอาเอาไปเอาไปมึงเอาไปมึงเอาไปที่
มึงเป็นไรมึงโรคจิตเหรอ มึงเอามึงปล่อยวิญญาณกูทิ้งทำไมอีดอก
มึงเอาไป กูหนีละกูหนีละ
แม่วิญญาณหนูอยู่นู้นแม่มองไปดิ
กูไปละกูไปละเห็นแล้ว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 
แม่วิญญาณ แม่อีนั้นอีนั้นวิ่งอยู่
เดี๋ยวนะ โอ้ยแกวิ่ง
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันเอาจังหวะก่อนโอเคได้แล้วไปเอามาแล้วแม่เลิศมาก
แม่แม่เร็วแม่เร็วแม่เร็วแม่วิ่งไปวิ่งไปให้ไกลวิ่งไปให้ไกล
มาแล้วค่ะ
อีดอก
กดขึ้นมาค่ะ
ไม่ได้ไกลเลยค่ะ
กดขึ้นมาค่ะ
อีเบลเห็นคืออีเบลเห็นคือพุ่งเข้ามาฟันกูหนึ่งดอกงงไปหมดนี่
ก็ใกล้อยู่มันอยู่ตรงนู้นแม่มันไปแล้ว ไม่โดนไม่โดนแต่มันมาแล้วมันมาแล้ว
นี่ไงอีควายอีนากีมึงอีดอกถอยสิอีดอกถอยถอย
ไหน มันสีควายมันแล้วสีควาย มันไม่ได้มา มันไม่ได้มาอีบ้า
อ๋อเหรอโอเค
เออไม่ได้มาแล้ว
โอ้กลัวมากจังหวะนี้อีดอก
เดี๋ยวทุกคนนะคะเรามาพันสายกันต่อนะคะทุกค่น
แม เราสวดมนต์กัน
ได้เลยแม่เว้ย
โดนอีดอกโดน
ตกใจหมดเลยอ่ะ เอออีเบลมึงโดนสาปส่งแล้วค่ะไม่รอดแน่วันนี้
มึงโดนแน่อีดอกมึงมึงรู้จักไหมอีดอกกระเทยเมืองพุทธอีดอกทอง
เออ <laughs> รู้จักไหมคะสามสาว
มึงรู้จักไหม
Powerpuff Girl เลยค่ะเคยเห็นไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
คุณสาปส่งมึงอยู่ค่ะไอ้หัวดา
อีดอกคุณไม่เคยกดโดนเขียวสามอันเลยค่ะกูงงไปหมดแล้วค่ะ
เออ คุณคะมันจะไวไปไหม skill check อะโอ๊ยอะไรอะ
เฮ้ย
อีนี่เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน
อีนี่เป็นอะไรเดี๋ยวทุบนะ
แม่แม่ล็อกมาสิเดี๋ยวกูตบมันเองแม่ โอ๊ยอีกแล้วนะอีนี่ว้าย อุ้ย
แม่แม่แม่แป๊บนึงแม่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 
อุ้ย นางไม่เห็นนางไม่เห็นฉันแม่มันกลับไปหามึง
แม่มันไม่เห็นฉัน
มันกลับไปหามึงแล้วอีหยก
ว้าอีดอกอะไรเนี่ยมึงไปคนอื่นสิอีดอกทอง
อุ้ยแกไม่เห็นกูไหมอะ
มึงไปหาคนอื่น
อุ้ยนางไม่เห็นกูมึง
มึงไปหาคนอื่นเออ
นางไปหา นางไปหาอีกคนนึงแล้วว่าแม่โอ๊ยไม่ไปแล้วโอ๊ยอุ้ยแกแก
อุ้ย
นางไม่เห็นใครเลยแม่
จริงเหรอ
แม่ผีแล้วไม่เป็นผีมันไม่ได้เป็นจริงๆแม่เออ
จริงปะ ไม่เป็นเฮียอะไรมันฆ่ากูเนี่ยอีดอกทอง แหมเลยไม่เป็น
<laughs> ทางนี้กลับมาเลยอีกกระเทยแล้วแล้ว เร็วๆกลับมาสวดมนต์ต่อเร็วๆค่ะ
แม่แป๊บ ว้ายอ้ายเหี้ยเหี้ยเหี้ยอุ้ยอุ้ยกูขอโทษกูขอโทษอีเบลกูขอโทษ
ตายไปเลย
อุ้ยดอก
ตายไปเลยฆ่ามันฆ่ามัน
แม่มันอยู่ไหนอะ
ฆ่ามันมันไม่รู้สวดมนต์เสร็จแล้วแกว้ายมันมันอยู่นี่แกมันอยู่นี่มันอยู่นี่
เออสวดมนต์ให้เสร็จสวดมนต์ให้เสร็จอีดอก
เอาไปทีเอาไปทีเอามันไป
มึงคิด มึงคิดเหรอว่าพวกกูจะเอาโหสิให้มึงไอ้อีเบลไม่มีทางไม่มีทาง
เอามันไป เอามันไป
แม่เอาเลยแม่เอาเลย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
แม่แป๊บนึง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
แม่
ฉันดื่ม energy drink แล้วแม่ฉันเห็นอีเบลมันแล้วแม่ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้ว
แม่แป๊บนึง แม่หนูพันสายสิญจน์อยู่แม่หนูพันสายสิญจน์อยู่
กูจะแอบค่ะ แกแกหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
โอ้ดีดีทำดีทำดี
อีเบลไปแล้ว อ้า
แม่แม่หนูอยู่นี่แม่หนูอยู่ข้างบน
Oh my god ช่วยด้วย period ตามมาแล้ว
แป๊บนึงนะ
อีเบลเอาน้ำกดไปอ้าว
แม่เอาเลยสวดเลยสวดเลย
แกแกฉันโดนไล่อยู่
แต่ปักไปแล้วปักกีแม่ปักหนูปักแล้วแม่หนูปักแล้ว
โดนไล่อยู่ โดนไล่อยู่ วิวิแกนางตามมาแล้วอ้าวมึงตามมาแล้วมึงกูขอเลยอีเบลสารแดแล้วนะมึงเอาไปอีกรอบนึง
แม่หนูปักแล้ว ว่าแต่
อีผีบ้า โอ๊ย
แม่ไปต่อแม่ไปต่อ
แม่ อีเบลมึงเก่งมากเหรอมึงเก่งมากเหรออีเบล
เออ เก่งเก่งเก่งกับกูนี่กี่มาทาง
เอาไป เอาไปอ้าว
แม่สู้แม่หนูพันแม่หนูพันสายสิญจน์อยู่หนูพันสายสิญจน์อยู่
อุ้ยแม่แม่กูไม่รอดแล้วกูไม่มีของแล้ว
แม่แม่วิ่งแม่วิ่ง
กูไม่เอาตอนนี้ละกันกินเข้าไปอีเบลไม่ใช่อีเบลอีเจ๊กินเข้าไป
แม่แป๊บนึงนะหนูหนู
แม่ฉันรอดแล้วนะ
จริงปะ
ฉันรอดแล้วฉันรอดแล้วเออรอดแล้ว
เลิศแม่เป็นคนดีแม่เป็นคนเก่ง
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว จริงฉันมันปังแต่ฉันจะตายแล้วฉันโดนอีกทีฉันตายแล้วนะแม่นะ
แม่เอ๊ะ เจนโนทำไมอ่ะฉัน
เออ อ้าว
แม่มีคนเขาบอกว่าเจนโน
อุ้ยอุ้ยแกแกแก
sorry
แกมาไล่ฉัน
คือฉันไม่รู้คือทำไมเราเราต้องสวดมนต์เอาไว้ให้เก้าเก้าหรอ
แม่ แม่มาไล่กู มาไล่กูก็เข้าสาธุไงก็เข้าสาธุ
เก้าเก้าสาธุเพื่ออะไรอีดอกเก้าเก้าสาธุเพื่ออะไร
ก็เข้าสาธุก็เข้าสาธุ ก็เข้าสาธุมึงเปิดแปะยันไปค่ะนี่อีเบลแปะยันแล้วค่ะ
ไม่รู้
มึงมาค่ะอีเบลเข้ามาค่ะ
มึงกูไม่รู้ว่าคือการการสวดให้เก้าเก้าคืออะไรอีดอก
เข้ามาค่ะเฮ้ย อยู่ไหนอะ ก็ไม่รู้เหมือนกันอีเบลอย่าเบลเบลอย่า
อีเบลใจเย็นอีเบลรอให้พวกกูแบบตั้งสติให้ได้ก่อนว่ามันต้องทำอะไรยังไง
อุ้ยนางมาแล้วนางมาแล้วนางมาหากูแล้ว อีบ้าอีเบลอย่า
แม่สู้
กูรู้มันเป็นคนดี
ใช่ใช่แม่
หยกไม่ใช่หยกอีเบลกูรู้มันเป็นคนดี
อ้าว อีเหี้ย
กูไม่คนไม่คน
เอ๊ะ อีดอกจากกูเหรอ
เบล กูรู้มันเป็นคนดีเบลมึงอย่า
เออ
ฉันรู้ว่าเธอในเนื้อแท้เธอเป็นคนดีนะฉันรู้
แม่หนูปักแม่ แม่หนูปักแล้วหนูปักกระหม่อมแล้วแม่แป๊บนึงหนูสวดมนต์แล้ว
เอาเลยแม่สุดแล้วเจ้าแล้วแม่เจ้าแล้ว
แม่หนูสวดมนต์อยู่หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้ว
เปิดกล่องหาเข็มฉีดยาอยู่ค่ะทุกคนค่ะ อ่ะได้ละไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่าเปิดกล่องเสร็จแล้วนะแต่ว่าไม่ได้เข็มฉีดยาค่ะทุกคนค่ะแม่เสร็จหรือยัง
ดอกเข็มเข็มยังไม่ได้ใจเย็นเพิ่งเพิ่งห้าเปอร์เซ็นต์แม่เพิ่งห้าเปอร์เซ็นต์
เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยัง เอาห้าเปอร์เซ็นต์แหมแบบปักแล้วเหมือนแบบพูดเหมือนเสร็จแล้วอะ เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยแม่นะแม่นะ
เออแม่เร็ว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 
โอ้ยได้หวานมาก็โอเคแหละเอาหวานมาก็ได้ตรงนี้ใช่ไหม มาแล้วมาช่วยเราแม่
แม่ทำดีแม่ทำดี
ไม่คือคือหล่อนเลือดเต็มใช่ไหม
เลือดเต็มเลือดเต็ม
ใช่ไหมเอาแต่หล่อนหล่อนตายไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหม
เต็มเต็มไหมไม่เต็มไม่เต็มเลือดฉันเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ฉันตายไปแล้วรอบหนึ่งนะ
แรงมาก แต่ว่าต้องรีบสวดให้เสร็จแม่จะได้แบบว่ารีเลือดไงแม่
ใช่
ฉันว่าเพื่อนน่าจะโดนอยู่นะแม่นาว่ามา
ใช่ใช่เพื่อนมันแม่เพื่อนเป็นผู้ชายเพื่อนบอกว่าเขาปกป้องพวกเราเพราะเราเป็นผู้หญิงแม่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 อีดอกแม่
เหมือนกันกูเหมือนกันกูหน่อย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 
อีดอกแม่อีดอกแม่ มึงมึงแป๊บเดียวกูรู้กู
อุ้ยอุ้ย
มึงกูไม่รู้ประคำกูไม่รู้ประคำ
อุ้ยมันมาแล้วมึงมันมาแล้วมึง
มึงกูไม่รู้ประคำมึงกูไม่รู้ประคำ
มึงแต่แต่แต่กูอะไม่มีเลือดกูไม่มีเลือด
มึงแป๊บนึงแป๊บนึง
กูไม่มีเลือดค่ะ
มึงกูหาอาวุธก่อนอีดอกรู้ประคำมันไม่เลิศ
มึงมึงเดี๋ยวก่อนมันไม่ได้กลับมาใช่ไหม
กูอยากได้ไม่ไหว ไม่รู้ไม่รู้กู
แกมันกลับมาปะ
ไม่มีไม่มี
มันกลับมามะ
สวดมนต์แม่สวดมนต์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 ต่อแม่สวดมนต์ต่อ
งั้นสวดงั้นสวดสวดต่อแล้วเร็วอย่าไปกูสวดด้วยกูสวดด้วยกูสวดด้วย มึงตายแน่เอาไปเอาไปอย่ามาเอากูเอาไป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 
อ้าแม่แม่มันตาบอดแม่มันตาบอดแล้วแม่มันตาบอดแล้วแม่แม่อุ้ยแม่แม่แม่
อ่ะเลิศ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  เอาใครไปก็เอาอย่ามาเอากูอย่ามาเอากู
แม่อุ้ยอีดอกอีดอกเลือดไหลแม่กูจะตายไม่ได้กูจะตายไม่ได้กูจะตายไม่ได้
อุ้ย แรงมาก แรงมาก อีเบลอย่าทำเพื่อนกูเบลกูขอลา
เออแม่ไปคนอื่นแม่มีคนตุยแม่มีคนตุยแม่แม่อีดอกมีคนตุยแม่
แม่แม่ แม่แม่แม่ เอ้าแล้วหล่อนรอดเหรอ
รอดรอดรอดอีดอกเลือดกูเหลือประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ้าว กูรอดแล้วกูรอดแล้ว
มึงมึงมึง
กูวิ่งก่อน
มึงกูเก็บวิญญาณแล้วมึงกูเก็บวิญญาณแล้ว
อุ้ย อุ้ย
มึงกูสวดมนต์ส่ง
แม่
แม่กูเรียกวิญญาณเพื่อนอยู่แม่กูเรียกวิญญาณเพื่อนอยู่
อุ้ยแกอีอีอีเบลอีเบลมันเหมือนกึ่งกึ่งเฝ้าตรงนั้นเลยอ่ะแม่
จริงเหรอ
เออมันเหมือนไม่ยอมให้เราสวดอ่ะแม่แรงมาก
ได้อีดอกเจอกู
อุ้ยมันมันวิ่งกลับไปแล้วแกจริงด้วยจริงด้วยแกมันวิ่งกลับไปแล้ว
แม่หาที่อื่นแม่หาที่อื่น
อุ้ย แรงอ่ะ
แม่ต้องหาที่อื่น
แรงมากเดี๋ยวนะ ฉันกำลังหาเข็มฉีดยาอยู่อ่ะแม่
ว้าย
โอ๊ย
อีเหี้ย
อะไรมึง
ไม่รู้แป๊บนึงมึง
เดี๋ยวกูกลับไปสวดเองมึงไม่ต้องห่วงมึงล่อไปมึงล่อไป
มึงเจอสายสิญจน์มีดอกมึงเจอสายสิญจน์อาคมกูแน่อีดอกทองอุ้ยอุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
มึงเอาเลยมึง มึงมันไม่ให้กูสวดกูไปแล้วนะไม่ให้กูสวด
มึง มึงมึง
ไม่ให้กูสวด
มึงทำได้ มึงอีทางมึงทำได้
มึงอี เบลมึงอย่าไล่มึงอย่าไล่ค่ะอีเบลมึงอย่ามาไล่กับกูอีปะทอง
มึง กูอยากได้ยามากเลย
เอออีเบลหล่อนไม่สวยไงเออหาไม่เจอสิ
จริง
หาไม่เจอสิอีเบลหาไม่เจอสิเฮ้ยแกกล้องถ่ายรูปโกงมากเลยแก
ไม่ใช่อีเบลไม่ใช่หาไม่เจออีดอกกูเนี่ยหายาไม่เจอจริงเหรอ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเออกล้องถ่ายรูปโกงมากเลยแก พอพอนางใช้เสร็จปุ๊บแก
แม่ฉันแม่เซ็นได้ยาแล้วแม่เซ็นได้ยาแล้ว
อีเบลหาอีเบล หายไปเลยอ่ะ
แม่เซ็นได้ยาแล้ว
แรงมากไม่มียากูหาก่อน
โอเคแม่แม่อีอีผู้ชายนางบอกว่าเอออีเบลอ่ะนางนางแคมป์อยู่ตรงที่ทำพิธ
ทุกคนคะ ว่า ใช่ใช่ใช่นางไม่ให้เรานางไม่ให้เราทำอ่ะแม่เพราะว่าเพราะว่านางรู้ว่ามันใกล้เสร็จแล้วไงแม่
ี เออ แม่เอาไงดีแม่เอาไงดี
เราก็ต้องย้ายที่แล้วแหละแม่ฉันว่านะ
แม่เออเออแม่แม่กูสาดใส่อีเบลเออกูสาดใส่อีเบลแม่กูสาดใส่สาดใส่อีเบลแล้ว
เออมึงเอาศาสตร์มันแม่อย่าไปยอม ศาสตร์มัน ศาสตร์มันกูหายาก่อนค่ะกูหายาก่อน
แม่แม่ เออสาดใส่อีเบลแม่กูสาดใส่อีเบลแล้วเอออย่ามึงเก่งนักหนามึงเก่งกับกูนักหนา
กูหายาก่อน กูหาไม่เจอหายาไม่เจอทุกคนค่ะหายาคุมไม่เจอค่ะ หายาคุมไม่เจอ แป๊บนึงนะคะทุกคน
ว้าย
แรงมากแม่
แม่ช่วยด้วย
แม่กูช่วยมึงไม่ได้
มันเกลียดกูแม่มันเกลียดก
เออกูช่วยมึงไม่ได้จูริงๆหยกหยกสู้ๆหยกสู้ๆหยกวิ่งไปจะทำได้
แม่แม่มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
ทำได้จะทำได้แต่เนี่ยจะทำไม่ได้แล้วค่ะ
ว่าแต่ทำไมเกมนี้ไม่มีการฮิวให้เพื่อนคะอีดาวทำเหมือนเดดบายหน่อยส
จริงิจริงหิวเพื่อน
ฮิวตัวเองหรือฮิวเพื่อนนะมันเก๋ๆนะ
เออว้าวมึงมันมาเอากูแล้ว
อุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
มันมาแล้วมึงมันมาแล้วตรงไหนก็ไม่รู้แต่มันต้องมาแน่ๆเลยมึง
แม่แม่แม่
มาแล้วมาแล้ว
แม่แม่แป๊บนึงมึงได้เวลาแล้วอีดอกมึงหาหวายมึงหาหวาย
โอ๊ย จริงเหรอแล้วเหรอ
จริง จริงหาหวาย
อุ้ยเลิศเลิศ
มึงเราหาหวายกัน
กูพร้อมค่ะอีเบลมึงโดนแน่สดเสร็จแล้วใช่ไหม
ยัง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 ไม่เสร็จแต่ว่ามึงได้เวลาแล้วอีดอกมึงได้เวลาแล้วเลยจริงๆ
เสร็จแล้วยัง เว้ยแกเดี๋ยวนะเว้ยเว้ยเดี๋ยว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  ว้ายกูเพิ่งเห็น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 
มึงแป๊บนึงมึงดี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 มึงมึงดีดี ส่วนเลยส่วนเลยส่วนเลยอีดอกส่วนเลยส่วนเลย
เว้ยแกอ้าวมันเอาไปกูไม่เอาเอาไป
มึงเสร็จแล้ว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 
มึง เอาใช่เอาใช่ไหม
เออมึงได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ว
มึง อีเบลมึงเห็นมึงเห็นในมือกูไหมอีเบลมึงเห็นในมือกูไหมคะ
นะฮะฟาดมันฟาดมัน
มึงเห็นในมือกูไหมมึงเห็นในมือกูไหมคะมึงเห็นในมือกูไหม
ฟาด มึงทำกับพวกกูเอาไว้เหรอทำกับพวกกูเอาไว้เหรอ
เออเอามันแม่เอามันแม่
แป๊บนึงหาแป๊บนึงแม่หาหวายก่อนหาหวายก่อน
มึงมั่นเหรออีเบล
ได้อีดอกอีเย็นอีเบลมึงกูเปลี่ยนชื่อให้มึงใหม่อีเย็น
มึงนะมึงนะ จริง
มึงโดนกูลงหวายแน่
อีเบลเสร็จกูแน่ค่ะกูโดนแน่อีเบลอ่ะมึงนะทุกคน
มึง มึงเอาคัตเตอร์กรีดกูบ่อยใช่ไหมได้มึงโดนอีดอกมึงโดนน้ำมนต์กูแน่
ฉันหาอาวุธก่อน ว้าย เข็มฉีดยาแล้วค่ะ จริงอีเบลเมื่อกี้มึงร้ายกับกูมากนะมันจำได้ไหมมันทำอะไรกับกูไว้อ่ะ
แม่มันอยู่ไหนแม่มันอยู่ไหนแม่ปิงแม่ปิง
มันมัน มันหนีเราแม่มันหนีเรามันหนีเรา
โอ้โหอีดอกตอนนี้ทำมาเป็นหนี
แหมอีเบลมันเมื่อกี้มึงมั่นใหญ่เลยนะมึงนะ
มึงมันไล่ฟันกูนะอีดอกอยู่ไหน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงเจอกูค่ะเดี๋ยวมึงเจอกูค่ะอีเบลเดี๋ยวมึงเจอ
เออแม่หนูเจอมาแล้ว
เดี๋ยวก่อน
ว้ายแม่เจอตรงนี้แล้วเจอตรงนี้แล้วเจอตรงนี้แล้วอุ้ยอุ้ยกดผิดกดผิด
แม่เอามัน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 จิกมัน
เออ
แป๊บนึงนะเว้ยไม่ได้อาวุธเลยอ่ะเดี๋ยวขอพันแต่สเปนแล้วกันนะ
แม่ แม่หนูไม่มีอาวุธอ่ะ
ฉันฉันน่าจะสายสิญจน์มาแม่ฉันไม่ได้อย่างอื่นเลยอ่ะแม่
เออฉันก็ได้แต่สายสิญจน์นะเอาไงดีอ่ะ
แรงมาก ไม่เป็นไรแม่สายสิญจน์ก็ได้พันไปก่อนพันไปก่อนแม่
ว้าย แป๊บนึง
เออเออเออ
แม่แม่แม่หนูพันสายสิญจน์อยู่แม่หนูพันสายสิญจน์อยู่
เปิดกล่องเปิดกล่องอยู่เปิดกล่องอ้าวตายแล้วเหรออุ๊ย
อ้าว เอ๊ะ
เบลจ้า อ้าว
<laughs> หนู หนูหนูหนูเอาคัตเตอร์ไล่ฟันพวกเจ้แล้วหนูออกอ่ะมันโป๊ะนั่นเลิก
เบลลูกหนูนะลูกนะ
หนูทำไมหนูทำกับ
ช้าไปสิบปีลูกหนูไม่ผ่านแล้วลูกนะ
หนูหนูอย่างนี้ไม่ควรนะเสียใจนะอีดอกนี่กูเสียใจนะ
หนูลูก หนูฟังพี่มันนะลูกนะ ไปลองไปฝึกกันใหม่นะคะ
แหมอีดอกเล่นมาเกือบยี่สิบกว่าตาอีดอกเพิ่งชนะแบบจริงจังตาแรกนี่แหละค่ะ
วิแต่ว่าฉันก็เข้าใจความรู้สึกนางนะแกเพราะว่าฉันก็เล่นฆาตกรแล้วฉันก็ฆ่าไม่ค่อยฆ่าไม่ค่อยได้เหมือนกันนะแม่
เออจริงจะเข้าใจ
เออก็เข้าใจเข้าใจแหละเออ อ่าทุกคนค่ะนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Home Sweet Home สำหรับของพวกเรานะคะ ตาหนึ่งนะแม่เนาะ
ใช่ ก็บอกเลยว่าโอ้พูดพร้อมกันไอ้ตรงเลยว่านี่แหละเนาะก็
บอกเลยว่า เป็นรอบแรกใช่ไหมที่แบบว่าผ่านนะแม่เนาะว่ามา
ผ่านแบบผ่านแบบจริงจังเพราะว่าก่อนหน้านี้คือบางทีก็แบบเขาเรียกทำพิธีเสร็จแต่ก็ตายอะไรอย่างเงี้ยคือยังไม่มีโอกาสผ่านจริงจังสัก่ทีเนาะแต่ก็ขอบคุณเพื่อนๆสองท่านเมื่อกี้มากแล้วก็ขอบคุณยายฮางมากที่วิ่งจุกเลิศมากนะคะ
เออ เออเออเออใช่ใช เออเออ คือจะบอกว่าตามเมื่อกี้เพื่อนช่วยกันดีมากแม่คือฉันแบบจะไม่ไหวแล้วเพื่อนก็โผล่มาใช้กล้องถ่ายรูปแบบว่าเปิดแฟลชใส่หน้าอีเบลอะแม่ตานางบอดเล้ยอะ
โอ คือมันต้องเล่นเป็นทีมจริงๆนะทุกคนเกม
โอ้รสจริง
Home Sweet Home เนี่ยอืม
โอ้โอ้โอ้ ทุกคนค่ะเกมนี้หนุกเนอะจริงๆแต่ว่าอ่าต้องใช้เวลามากๆนะคะในการเล่นให้เป็นเพราะว่าพวกเราก็คือเล่นแบบโอ้โห่
ใช
เล่นตายค่ะตายแบบโอ้โหไม่รู้กี่รอบ
จริงแล้วก็ที่สำคัญเลยคือพยายามหาข้อมูล perk เยอะๆ เพราะบางทีแล้วว่าอาจจะมี perk ที่เหมาะกับ่
เออเออใช่ใช
เรา เพราะว่าตอนนี้หยกกับฮางใช้ perk ค่อนข้างคล้ายกันตรงไอ้เจ็ดเจ็ดเจ็ดอะที่จริง
ใช่ใช
มันแล้วแต่มุมมองแล้วก็คนชอบด้วยนะแม่เนาะ
่ โอ้ทุกคนค่ะจริงๆพูดเลยนะว่าเกมนี้ perk คือมีส่วนส่วนสำคัญมาก
ใช
ที่จะทำให้ชนะเลยนะแม่เนาะว่ามาเออมันรสนะเออเอาละค่ะทุกคนค่ะยังไงก็ตามแต่นะคะวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากเลยนะคะยังไงก็ตามถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ายังไงก็รบกวนนะคะถ้าเกิดว่าใช่ก็ชอบสิใช่แล้วนะกูลืม
่ ถูกต้องถูกต้อง ใช่ค่ะ ชอบกด <laughs> ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็อย่าลืมอะไรคะแม่
<chuckles> ให้กดแชร์ ถ้าเกิดรักก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ขอบคุณทุกคนค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงกรุงกริง <laughs> เวลา
กูเกลียดกระดิ่งอะไรอีดอก
เวลาพวกเราลงคลิปใช่ไหมแม่จะได้เห็นก่อนจะได้เป็นเมนแรกไลค์แรกเลยค่ะ
ต้องค่ะ แล้ววันนี้นะคะโยกกับพางก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
<unintelligible> ลาไปก่อนนะคะใช่สำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ